อันนี้ปลูกไว้กี่ต้นนะครับที่นี่
ประมาณพัน จริงๆคำนวณไอ้หลุมไว้เนี่ยมัน1,200ต้นน่ะแต่ปลูกรู้สึกว่า แฟนบอกว่าปลูกไป1,100 1,100กว่าๆไม่เต็ม 1,200
อืม ก็เยอะนะ
ค่ะแต่ว่าตายไปเยอะนะเนี่ยซ่อมอยู่เรื่อยๆอะค่ะซ่อมอยู่เรื่อยๆค่ะต้องบอก
ก็ซ่อมอยู่เรื่อย ใครว่าปลูกง่ายก็ไม่ง่ายนะ <laughs> ทุเรียนยากมากนะ
ก็มาก็บางทีพูดเล่นนะคะว่าเลี้ยงลูกโหลนึงอ่ะยังง่ายกว่าดูแลทุเรียนสัก5 ไร่เลยอ่ะ
เออ
เพราะว่า ระยะหนึ่งเด็กคนเรามนุษย์เราโตก็หากินได้แต่ทุเรียนไม่นะคะอย่างที่จันทร์เนี่ย20-30
ต้อง
ปีมันก็หากินเองไม่ได้เราก็ต้อง
เราก็ต้องเลี้ยงมันอยู่
ดูแลมันแบบสุดๆเลี้ยงมันดูแลคอยมองมันว่ามีโรคเข้ามาหนอนชอนต้นไหมมีโรคใบไหม้ไหม เชื้อรามาไหม
ครับ
มันเยอะมากอ่ะแล้วมันก็มนุษย์เรายังบอกได้ว่าฉันเป็นโรคอะไรฉันป่วยฉันเจ็บแต่อันนี้มันไม่ใช่บอกว่าค่อนข้างยากมากเลยบอกเลย
อืม ต้องใส่ประสบการณ์อย่างเดียวเลยเนาะ ในการดู
บางขนาด ที่คุณพูดนะประสบการณ์เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยประสบการณ์อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องพึ่งหลายๆอย่าง
ครับ
พึ่งหาข้อมูลที่อื่นพึ่งภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันเคยมีนะคะอย่างที่ทำที่จันมาประมาณ13-14 ปีแล้วเนี่ยมันเคยเจอแบบนี้ด้วยนะคะ คือคนทำเนี่ยมีประสบการณ์มา20 กว่าปีทำที่จันน่ะคนที่ทำสวนให้น่ะ มีประสบการณ์มาหลายสิบปีเลยแต่มีอยู่ปีหนึ่งอากาศมันเปลี่ยนทุเรียนไม่ติดเลยอย่างเงี้ยเห็นไหม
ก็คือไม่ติดลูกกันเลยใช่ไหม
ที่เดิม ไม่ติดลูกเลยออกดอกแล้วไม่ติด
ครับ
คือเราก็เลยมาสรุปว่ามันไม่ใช่ว่าประสบการณ์อย่างเดียวมันอยู่ที่อากาศด้วย
อืม
ภาวะอากาศซึ่งอากาศมีความเปลี่ยนแปลงของอากาศก็มีผลต่อการผลิตผลผลิตของทุเรียนเหมือนกัน
สิ่งแวดล้อมก็มีผล
สิ่งแวดล้อมใช่ใช่ค่อนข้างยากมากบอกเลยว่ายากสุดๆยากสุด
<laughs> แล้วไอ้ที่ว่าปลูกเนี่ยครับเป็นแถวแถวเนี่ยคือได้พูนดินขึ้นไหมครับ
ๆเนี่ยคุณนะนี่ยกครกเขาเรียก
ยกโคก
ยกครกยกครกงั้นหมดเลยค่ะทุกต้นเลยทุกต้นนะคะ
ก็คือยกไม่
ยกหมดเลยค่ะยกทุกอันเลย
อืมก็พอประมาณนะไม่ได้ยกสูงมาก
แต่ไม่ยกสูงมากยกเลยพอประมาณ
ครับ ก็คือที่ตรงนี้น้ำมันท่วมไหมครับเวลาฝนตกหนักไม่ท่วมใช่ไหมอืมไม่ขัง
2 เมตร ไม่เคยค่ะ ไม่ท่วมน้ำไม่ท่วม น้ำไม่ขังด้วยไม่ท่วมด้วย
อ๋อก็ถือว่าโอเค
ปัญหาใหญ่คือตอนนี้คือลมเนี่ย
ลมแรง
ตอนนี้เราแก้ปัญหาโดยปลูกกล้วยคิดว่ากล้วยมันโตแล้วจะช่วยบัง แต่จริงๆก็ไม่รู้นะว่า มันจะช่วยได้ขนาดไหนเพราะว่าที่จันทร์มันเราไม่ได้อยู่แบบสภาพแบบโล่งๆแบบนี้แบบเขามาทำไร่แบบนี้ไม่ใช่ค่ะฉะนั้นเขารอบๆเขาเป็นสวนทุเรียนหมดสวนผลไม้หมดแล้วก็สวนยางมันก็กันลมในระดับหนึ่งอะแต่อันนี้มันไม่ใช่ค่ะเนี่ยเราก็จะต้องมาหาประสบการณ์รูปแบบใหม่จากตรงเนี้ยค่ะ
อ่าครับ อ่าฮะเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งเนาะ
เนี่ย ท้าทายสุดๆเลยเพราะว่าที่จันทร์นี่แบบ รอบๆเราก็เป็นสวนทุเรียนหมดสวนผลไม้หมด
สวนทั้งหมดแล้ว ครับ
อย่างน้อยก็เป็นสวนยางอะค่ะ
ครับ
แต่อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันสวนพืชล้มลุกหมดเลยที่โล่ง
อันนี้มันที่โล่งเลยเนาะ โล่ง
โอ้โหบอกเลยว่าถ้าใครคิดจะทำทุเรียนในโซนแถวเนี้ยต้อง
ดูแลถึง
ดูแลมากมากมากกว่ามากมากเลยค่ะมากมากมากกว่านี้เยอะเลย ก็ดูคุณดูใช่ไหมโรคใบไหม้มาเนี่ยเดี๋ยวก็หนอนมาแล้ว
อ่าฮะ
เห็นชัดเลยเห็นไหม
นี่ครับใบไม้
เนี่ยโรคใบไหม้มันน็อกตั้งแต่วันที่มันขาดน้ำช่วงที่ฝนไม่มาเนี่ย
อ๋อช่วงแต่ปีนี้มันร้อนร้อนจัดนะครับ
ถูก
ปีนี้มันแรงจัด
แรงจัด เนี่ยตายนี่อยู่ต้นหนึ่งเนี่ยดูเราดูที่ว่าจะฟื้นไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องแก้ปัญหา
อ๋อที่ใบร่วงไปเนี่ยนะครับ
แต่นั้นก้านธูปแบบนั้นไปแล้วเนี่ยอย่างข้างหลังคุณเนี่ยไปแล้วค่ะเนี่ยสภาพแบบนี้แหละค่ะเนี่ยอัน
อ๋อ
นี้กูไม่กลับแล้วค่ะ
อันนี้ไม่ฟื้นแล้วใช่ไหมครับนะ
ไม่ฟื้นแล้วค่ะเวลาจะฟื้นหรือไม่ฟื้นเนี่ยสังเกตง่ายค่ะ
ดูแล้ว ครับลองดู
วิธีการสังเกตต้นไม้ว่าจะฟื้นไม่ฟื้นคุณหักดูก็ได้ถ้ามันสดเขียวอยู่อันนี้มันไปแล้วค่ะอย่างเงี้ย
อ๋อใบแห้งแล้วนะครับ
ใบแห้งแล้วค่ะไม่ระบบรากตายหมดแล้วค่ะ
อืมเริ่มแห้งแล้ว
แต่ถ้าไหนมันเป็นก้านธูปมีบางต้นนะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างถ้าบางต้นเนี่ย มันเป็นแบบสภาพแบบนี้พอเราหักก้านมันยังสดเขียวอยู่นะ พอมีความหวังอยู่มากกว่า 50% ว่าเดี๋ยวมันพอได้รับน้ำที่เพียงพออ่ะมันจะแตกใบอ่อนมาอ่ะเดี๋ยวฉันจะให้คุณดูต้น
อ๋อ ครับ
เป็นตัวอย่างนะคะอย่างต้นนั้นอ่ะ ตอนนั้นมันเป็นก้านธูปเลยนะ
อ๋อนี่ต้นนี้ใช่ไหม
แต่เอิญมันเห็นแล้วว่าแตกใบอย่างต้นนู้นต้นนู้นชัดเลยค่ะมันเป็นก้านธูปอยู่แต่เมื่อ2-3
อ๋อนี่ก็เหมือน ต้นนี้ก็เหมือนนะ
วันที่ผ่านมาเนี่ยมันได้รับน้ำฝนมา มันก็ เริ่มแตกใบ
อ่าเหมือนฟื้น
เริ่มที่เนี่ยมันจะเหมือนก้านธูปแล้วเห็นไหมคะเนี่ยค่ะอันเนี้ยค่ะ
อ่านี่ครับ
อันนี้มันแตกแล้วเราไม่ต้องหักดูแล้ว
แตก
มันแตก
แตกยอดแล้วนะครับเริ่มแตก
อันนี้มีความหวังว่า 50% อาจจะ
รอดแล้วใช่ไหมครับ
สวนค่ะระบบรากยังไม่ตาย
อ่า
เราเทสได้เราหักดูได้ค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยพอเราหักปุ๊บเห็นไหมคะ
ยังเขียวอยู่นะ
แต่ถ้ามันแห้งแล้วน่ะทำใจเลยค่ะ
โละทิ้งอย่างเดียวใช่ไหมครับ
โละทิ้งอย่างเดียวหาต้นใหม่มาถูกต้องอย่างเงี้ยโอเคมีความหวัง
แซมใหม่ อ๋อ อ่านี่นะครับ
ณเวลานี้นะคะณเวลาช่วงนี้ถ้าปลูกทุเรียนแล้วสังเกตแบบนี้ถ้าต้นมันเป็นก้านธูปหักดู ก่อนที่จะไปซื้อต้นใหม่มาลงว่าจะเสียเงินฟรีไหมหักดู
ครับ
ถ้า
ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะรอดได้ใช่ไหมครับ
มีสิทธิ์ค่ะ ถ้าน้ำถึงนะถ้าตอนนี้ถ้าน้ำถึงนะถ้ามีฝนมาสบายใจได้ว่ารอด
ครับ อ่า
เพราะระบบข้างระบบรากยังไม่ตาย แต่ต้นนี้น่าจะไปแล้ว
อ๋อนี่นะครับ
คุณลงไปหักแล้วคุณถ่ายดูก็ได้ ถ้าคุณหักแล้วแห้งแล้วนะ ฉันก็เตรียมเอารากใหม่ละ
โห น่าจะแห้งครับ
ถ้าแห้งนะไม่เขียวนะ
แห้งแล้วนะ
ไปแล้วล่ะดูแล้วไปละ น่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ
นี่ก็ไม่รอด
ไม่รอดแล้วน่าคือสัญลักษณ์บ่งบอกแล้วว่าเราต้องเสียเงินซื้อมันมาแซมใหม่
<laughs> ซื้อพันธุ์ใหม่ใช่ไหมครับ
ซื้อต้นมาใหม่ค่ะ
อันนี้ปลูกเป็นหมอนทองทั้งหมดใช่ไหมครับ
ทั้งหมดค่ะเป็นหมอนหมดเลย
อืม ที่จันทร์นี่ปลูกหลายพันธุ์ไหมครับ
มาปลูก มีก้านยาวอยู่ประมาณ200แล้วนอกเป็นหมอนหมดแล้วก็มีพวก กบต้นหนึ่งเอาไว้เล่นๆ
อ๋อกบ
พวงมณี2-3 ต้นอันนั้นเล่นๆแต่เราทำส่งออกจีนเราต้องใช้หมอนเป็นหลัก
ครับ อ่า อ๋อ
ที่หมอนหมดเลย
อันนี้หมอนหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะหมด คนดูแลเขา เนี่ยไม่ได้เนี่ยพอหญ้าพันธุ์มันเกลียดไม่ได้มันเกลียดมากเลยเนี่ยหญ้าพันธุ์นี้ก็ไม่ได้ค่ะ
เนี่ย ยาพันธุ์ก็จะไม่ได้ใช่ไหมครับ ยาพันธุ์มันก็จะตายนะ
ได้ไป ก็บอกเนี่ยมันสุดๆเลยเนี่ยแต่ต้นนี้ยังมีสิทธิ์รอด
เนี่ยกำลังแตกยอดนะฮะ
ให้คนงานไม่มาถากหญ้าเลย ไม่ได้ค่ะหญ้าพันธุ์ก็ไม่ได้
อืม
คือมันต้องการอากาศนะคะ
ครับ
ต้องการอากาศ